The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the wall.
โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Saints Row The Third นะ
I never go wrong on a bike.
ซึ่งเรา จะมาสอนใช้สูตรการใช้เงินนะครับผม ก่อนอื่นให้ทุกท่าน กดแท็บขึ้นมา กดที่ class กดที่อ๋อกดที่ X สังเกตว่า sheet S H W E H E นะครับผม กด accept แล้วเราก็กดเนี่ยเราก็ได้ แล้วก็มีหลายอย่างครับ อย่างเช่นรถไม่มีวันระเบิดไม่มีวันตาย infinity นะครับอะไรพวกนี้ ก็ส่วนถ้าสมมติคุณอยากจะใช้สูตรเหมือนเดิม คุณไม่ต้องไปมัวพิมพ์ใหม่นะครับ คุณก็กดไปที่ gameplay แล้วก็จะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย โอเคไหมครับ ก็คนพอคนมีตังค์ปุ๊บก็จะเอาทำอะไรก็ได้ฮะ เอาทำอะไรก็ได้ครับผม เราจะเอาไปอัปเกรดของอะไรพวกนี้ครับ ซื้อชุดซื้ออะไรพวกนี้ ซื้อชุดซื้อชุดซื้ออะไรพวกนี้นะครับผมก็ขอ
Thought there was a plan.
ลาไปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนะจะเป็นคุณอย่างมากเลยถ้าคุณช่วยกดแชร์บ๊ายบายครับผม
Nice job.
Closing in the halls, it comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end.